สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ มีนาคมนะครับ ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็อีเวนต์ ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอังคารนะครับ ก็คือวันศุกร์ที่ สาม มีนาถึง วันอังคารที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ ก็จะเป็นจี้เครื่องรางนะครับ หมัดแมวเหมียวนะครับ โดยความสามารถของจี้ก็คือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขโมยเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่ต่อสู้นะครับ ที่เดินผ่านเรา จี้ตัวนี้ จะเรียกว่าจี้เกียนก็ดีก็ได้นะครับ มันจะขโมย marble นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดให้ White Tiger ใส่นะครับ จะยิ่งดูดเงินไปใหญ่เลยครับ เพราะ White Tiger เนี่ย เวลาเดินผ่านเนี่ยเขาจะดูดเงินคู่ต่อสู้ หลังหลังตาที่สามอ่ะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเกิดใส่จี้ไอหมัดแมวเหมียวเข้าไปอีกนะ ทีนี้ไม่ว่าจะเดินผ่านหรือเขาเดินผ่าน ก็ จะได้ marble หมดเลยนะครับ แต่ว่าจี้นี้มันก็คือ ถ้าได้มาผมก็คงไม่ได้ใช้ครับ เพราะมัน มันน่าจะเอาไว้เป็นสายไปเล่นเดี่ยวสี่มากกว่าครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็เมื่อกี้มันแจกไอ้เบ็ดไปแล้วสองอันนะครับ ก็รับไปแล้วล่ะ ส่วนเล่นรอบนะครับ เล่นรอบผมก็เล่นมาครบแล้ว เดี๋ยวไปเปิด กันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยครับกล่องพิเศษเลยครับ มีแสงนะครับ โอ้โห A บวก และวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบ เดี๋ยวเราจะเปิดจากของดองดูนะครับ ว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากยังไง ตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่ได้มา จากอีเวนท์ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้มีวัตถุดิบไปตีบวก ไอ เบ็ดเรากัน ก็หมดแล้วครับ นี่นะครับ ไอการเล่นนะครับ ก็ เล่นรอบเนี่ย triple line หรือ tourism เนี่ย ก็จะได้ special มานะครับ ไอกล่อง special มา ผมก็เล่นไปหมดแล้วนะ และอีเวนต์นี้ก็มีเล่นให้ชนะนะครับ เล่นให้ชนะถึง ยี่สิบ ผลน่ะ ก็คุณจะได้ เพชรหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ ก็เป็นอันที่สูงที่สุดแล้ว ระหว่างทางก็มี สิบห้า ยี่สิบ อะไรพวกเนี้ย ก็ขอให้เพื่อนๆ อีเวนต์นี้ก็ขอให้เล่นให้ให้ครบนะครับ เพราะว่า อีเวนต์นี้ไม่มีแจกเพชรนะครับ แล้วก็แมหมัดแมวเหมียวเนี่ย จะได้มาก็คือต้องสะสมไอตัว จี้แมวเนี่ย A บวกเนี่ยครบห้าครั้งนะครับ ก็คืออันนี้ การตีได้ชัวร์นะครับ ส่วนจี้แมวนะครับได้ได้ยังไงนะครับ จี้แมวจะได้ก็ต่อเมื่อ เมื่อเราพบ เนี่ยครับ เนี่ยจี้แมวจะได้ได้ก็ต่อเมื่อเราพบ จี้คลาส S บวกต่อไปนี้นะครับ ก็คือ ไอ้ Glittering Ultimate Contact ไอ้บ้องไอ้ ที่เขาเรียกกันบนคัมภีร์ครับ ที่มันคล้ายๆไอ้บ้องกัญชาดูดูดเงินนะครับ อันนี้ แล้วก็มีปืนยิงฟองสบู่ S บวก เครื่อง เครื่องสร้างเครื่องผลิตหลุมดำ S บวก แล้วก็ คัมภีร์เงาติดตาม ประกายแสงนะครับ แล้วก็ พินัยกรรม S นะครับ ก็ได้ห้าอันนี้ก็จะได้จี้แมวเหมียวมา สะสมให้ได้ครบห้าชิ้นนะครับ ก็แลกรับได้เลยนะครับ ได้ครบหมัดแมวเหมียว S บวกได้เลย ก็คือผมจะขอรวมจาก ของที่เขาแจกก่อนนะครับ ไอ้ของที่เขาแจกก็คือมี เขาแจกจี้เบ็ดเนี่ยเข้าเกมเมื่อวานกับวันนี้นะครับ แจกจี้เบ็ดมาสองอัน เดี๋ยวไปลองรวมเลยดีกว่า A บวกนี่เอา B ยัดน่าจะได้นะ ได้หนึ่งเองอะ โอ้ย เขาจากอีเวนต์หมีนะครับ เขาหมี เต็มเลย อีเวนต์ที่ญี่ปุ่นนี่จะ ค่อนข้างเปลืองทองนะครับ เวลารวม มันจะได้ ก็ได้ละหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อไปเลยชิ้นที่สอง โอเคครับได้สองชิ้นแล้วครับ แล้วก็ A บวก ที่จะมาตีคู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตีอีกอันนึงนะครับ ขอให้ห้าทีเถอะ สาม <laughs> ห้าที เปลืองทองดีนะครับ อีเวนต์จี้เนี่ย สี่ ไม่ขึ้นเลย อ่ะ บวกสามแล้วนะ บวกสาม สามอันน่าจะขึ้นได้แล้วล่ะ ห้า โอเค โอเคนะครับ ก็เรามีอยู่สองคู่นะครับ ที่ลุ้นแมวเหมียว โอเคครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ได้เครื่องผลิตหลุมดำนะครับ อันที่หนึ่ง ที่สองล่ะ เปลี่ยนบ้าง มา แมวเหมียว เลยม้วนคัมภีร์นะครับ ก็ได้ จี เอส บวกไปนะครับ สองอัน เมื่อได้ จี เอส บวกสองอันเนี่ย ก็จะได้ตัว ตัวเนี้ยครับ เนี่ยแมวเนี่ยมา เนี่ยครับ แมวมาสองอันแล้ว Lucky Cat นะ อันนี้เมื่อพบ จี เอส บวกนะครับ ก็จะได้กล่อง Special แถมมานะครับ ไม่มีเลยเว้ย ก็จี้ตัวนี้ผมไม่อยากได้อะมันได้ไปก็ไม่ได้ใช้อะครับ อืม แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ไปดูแล้วครับว่าไอเบ็ดอะมันหายากหรือเปล่า เดี๋ยวขอเปิดให้ดู เปิดให้เพื่อนดูกันเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปิดกล่องที่มีแสงก่อนนะครับ อ่า ได้เบ็ดหนึ่งอันแล้วนะครับ โอ้ ได้เบ็ดสองอันเลยครับ อ่า เปิดอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราขาดเบ็ดอีกอันนึงเนาะ ก็เดี๋ยวขาดเบ็ด ตอนนี้ได้เบ็ดมา อีกสองอันแล้ว ถ้าเราสองนั้นไปรวมแล้วได้แมวมาอีกสองตัว แล้วเดี๋ยวขาดอีกหนึ่งตัว ผมคาดว่า จี เอ็ม ญี่ปุ่นน่าจะใจดีนะ แจกเบ็ดวันสุดท้ายอ่ะ อีกหนึ่งอันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปลองรวมกันวันนั้นก็ได้นะครับ ก็อย่างน้อยก็เขาแจกมาให้สองอันแล้ว ก็เดี๋ยวไปรออีกอันหนึ่งก็เป็นสามอัน ส่วนตัวผมแล้ว ผมคงไม่สุ่มแล้วครับ เพราะว่าจี้ตัวนี้ถึงได้มาก็ไม่น่าใช้อะไร เพราะ ช่วงนี้เล่น White Tiger เนี่ยก็คือมีดูดเงินเยอะกว่าอยู่แล้วอะ จี้จี้แมวเหมียวเนี่ยก็คือ เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าครับ ก็อีเวนต์นี้ก็เพื่อนก็เล่นตามที่เขา เขาแจกมาแล้วกันครับ ไม่ต้องไปสุ่มหาอะไรมากครับ ก็เก็บทองเก็บ พวก เพชรไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้ ถึงได้ จี เอส หรือ S บวกก็ไม่ได้แจกอะไรนะครับ ไปเล่นรอบเยอะๆครับ อีเวนต์นี้ผมแนะนำให้ ไปเล่นให้ชนะนะครับ ไปเล่นห้อง สิบ เอ็ม ห้า เอ็ม เนี่ยได้หมดครับ เล่นให้ชนะให้ถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วจะได้เพชรสูงสุดเนี่ยเพชรหนึ่งร้อยนะครับ ระหว่างนั้นมันก็จะมีจี้กับทองอะไรเต็มเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยนะครับ บายบายครับเพื่อน สวัสดีครับ